ความเกิดใจเนี่ยมันหลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด พอหลงเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่แล้วก็มาสร้างขันธ์ห้าในปิดกั้นตัวเองอีกทีหนึ่งนี่ความเกิดชั้นที่สองแล้วนะ เกิดอยู่ในกายยังไม่พอยังเป็นธาตุของกิเลสอีกกิเลสก็มีความกิเลสหยาบกิเลสละเอียดไล่ลงไปอีก ยังมีนิวรณ์อีก ต้องไล่สะสางออกให้มันหมดจด ตอนนี้มันออกได้สักกี่ตัวแล้ว นะ
ยังเลยครับ
ฮะ
ยังเลยครับ
หรือมันยังเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่ครับยัง
ผมว่าเพิ่มนะหลวงพ่อ
ห่าง
ตาทำหน้าที่ดูเราก็ห้ามไม่ได้หูทำหน้าที่ฟังเราก็ห้ามไม่ได้ แต่ใจมันเป็นธาตุรู้ แต่เวลานี้ทั้งรู้ทั้งหลงทั้งเกิด ความเกิดนั่นแหละคือกิเลสตัวละเอียดที่สุด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด ทีนี้มันมาเกิดมาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองแล้วก็มายึดตรงนี้อีก ยึดตรงนี้อีกก็ยังไม่พอก็ไปยึดสมมุติอีกต่างๆมันก็เลยคลายไม่ได้ นอกจากบุคคลที่เบาบางกิเลสเบาบางค่อยไล่เลียดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งใจนี้ก็แปลกมันก็หาทางแม้แต่ตัวของมันเองก็หาทางปิดกั้นตัวเอง มันก็หลอกตัวเอง จนกำลังสติของเรานี่จะตามไล่ทันทุกสิ่งทุกอย่างจนยอมรับความเป็นจริงได้แก้ตัวไม่ได้นะมันถึงจะยอมวางได้
กว่าจะยอม
กว่ามันจะยอมได้ต้องทุกอย่าง ต้องเครียดแล้วเครียดอีกเครียดแล้วเครียดอีก แต่คนทั่วไปเนี่ย ไปส่งเสริมมันซะด้วย
อืม
ทำเป็น
ทั้งใจทั้งขันธ์ห้าทั้งสติปัญญาส่งเสริมรวมกันไปหมดเป็นก้อนเลยมันอาจจะถูกอยู่ระดับของสมมุติ แต่ในหลักของวิมุตติเรา ยังหลงในส่วนละเอียด คือความเกิด ความเกิดยังไม่พอมาสร้างขันธ์ห้าเราต้องมาคลายใจออกจากขันธ์ห้า หงายขึ้นมาให้ได้ ถ้ากำลังสติเราสังเกตได้เห็นได้ทันท่วงทีนี้ก็ ถ้าเห็นมันกอดตัวใจขันธ์ห้ากอดตัวใจเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าเราเห็นมันจะดีดออกจากกันทันทีหงายขึ้นมา เราไม่จำเป็นต้องไปจับแยกเขายาก
อืมแค่เห็น
มันจะเป็นเองเหมือนกับเราขึงเชือกตึงๆเอากรรไกรไปตัดมันจะดีดออกของเขาเอง
เข้าใจแล้ว
ทีนี้กำลังสติเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้านั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นเรื่องอะไรที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์
แค่สติเห็น
เพียงแค่แยกได้เพียงแค่เห็นถูกสัมมาทิฏฐิข้อแรกในอริยมรรคในองค์แปดแล้วนะ ทีนี้เราจะละกิเลสได้เบาบางได้มากเท่าไหร่ก็ค่อยละไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเข้าขึ้นสู่อะไร ที่เรียนมานะที่โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผล สกิทาอนาคามีขึ้นไปสู่อรหัตมรรคอรหัตผลเป็นลูกโซ่กันเลย เราจะไปเอาขั้นใดขั้นหนึ่งก็ไม่ได้
อืม
ตามลำดับก็ต้อง
มันเหมือนกับเราขึ้นบนบ้านเนี่ยมันมีราวบันไดลูกบันไดก็อาศัยราวบันไดถ้าไม่มีราวบันไดลูกบันไดมันก็เป็นระเบียบไม่ได้ ปฏิบัติธรรมจะไปเอาขั้นโน้นขั้นนี้ก็ไม่ได้
อืม ลัดขั้นตอนไม่ได้
มันต้องควบคู่กันไปหมด
ครับ
สมถะสร้างกำลังจิต หนุนกำลังปัญญาไปใช้
อืม